สวัสดีครับผมคนป่านะครับ มีคนบอกว่าขอดาบแก้ทางสักรอบครับ ซึ่งในเกมนี้ทีมเขาหยิบคาเฟนี่ helen ขึ้นมานะครับ เพราะงั้นเราหยิบ veres เข้าไปแก้นะ เพราะว่า veres เนี่ยค่อนข้างที่จะชนะคอมโบคาเฟนี่กับ helen ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ว่าเจอสตาร์ก็ระวังหน่อย เดี๋ยวเราก็ออกของมาแก้อีกทีนึงนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เกมนี้เราอยู่กับยีน่าเมส้มด้วยนะครับ ก็อย่างนี้ผมได้คนโรแบกแล้ว <laughs> นะครับสบายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเกมนี้กันนะครับ ว่าคอมโบคาเฟนี่กับ helen เนี่ยจะแพ้ทาง veres จริงไหมเริ่มเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆ แล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัลโลเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับ จากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับ คูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆ พร้อมเล่น รูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ โอเคครับ เกมเริ่มแล้วครับ ก็ซื้อของซับแล้วก็เข้าสู่เลนกลางได้เลยนะครับ ในส่วนของพลังแฝงเนี่ยก็จะเล่นตามเส้นนี้เลยนะครับ ก็จะเน้นที่ damage เป็นหลักเลยนะ และในส่วนของ rune นะครับ ก็เน้นที่ damage เช่นกันครับ ก็จะเป็น rune เจาะร้อยนะครับ ตามหน้าจอนี้เลยนะ เดี๋ยวเค้กกลางก่อนนะครับ ในช่วงต้นเกมเนี่ยก็เล่น safe นะครับ save เลือดเราไปด้วยนะ แต่ถ้าจังหวะได้จาก skill ฟรีอันนี้ก็จ่ายได้เลยนะครับ เราก็จะเน้นที่การเล่นพุ่มเป็นหลักนะ
I kill for a living.
แล้วก็ทางเลน carry ครับเคคลิปช้าครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปแท็กเลยเลย เวเลต้องเร่งเร็วขึ้นมานะครับ ยิ่งสีไว้ยิ่งดีนะ ช่วยตีน้องนิดนึงครับ โอ้ ไม่ได้ครับตรงนี้ สตาร์ทตรงกลางครับ
Fighting makes me feel truly complete.
ผมดักนิดนึง จังหวะนี้ครับเสียบ โอ้ ได้สองแล้วตรงนี้ โอ้โหลดเลือดได้เยอะเลยนะครับ แล้วข้างบนสองคนครับ ยืนประกบกันอยู่ ตรงนี้ป่าน่าจะฟรีนะ ผมดูนิดนึงครับ โอ้แล้วตรงเลนโดดไปแล้วนะครับ flicker ตายแล้วครับอย่างนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับ นี่เรียนนี่จังหวะไปมากเลยนะครับ
Those who resist
<laughs> เอาเรื่องจัดเลย
usually don't end well.
veres เนี่ยเวลาเล่นกับ helen นะครับ มันได้เปรียบตรงที่ว่า veres สามารถโดดเข้าไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าได้ครับ เพราะว่า helen เนี่ยมันทำได้แค่ Q ครับ แล้วก็ยืนติดกันด้วย เพราะงั้นเนี่ยเวลาเข้าไปเนี่ย veres มันก็จะโดดเข้าใส่แบบไม่ต้องคิดอะไรนะครับ แล้วก็ปั่นเรื่อยๆด้วย แล้วยิ่งถ้าทีมเขาเลือดเหลือน้อยๆนะครับ โอ้ veres โดดใส่นี่คือแตกเลยนะ helen ก็จะเหนื่อยในเรื่องของการฮิวหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดักกันตรงกลางนิดนึงครับตอนนี้มังกรจะเกิดแล้วครับ
Is a battle.
ตอนนี้ผมต้องดักสูงเลยนะเพราะว่าผมไม่มี flicker นะครับ เอสตาตรงกลางครับเลยมาดักตรงนี้แทน เจอคาเฟนี่ตรงนี้ครับ โดดเปิดเลยแล้วกัน แล้วยีน่าดักอยู่ด้านขวานะครับเอาละครับซาต้าโดนเปิดแล้วครับเรียบร้อยเลยอย่างงี้ เขาเก็บงานให้ครับตรงนี้ทีมเขาเหลือแค่ตัว damage น้อยๆนะครับ เล่นต่อนะครับตรงนี้ โดดยัดเข้าไปอีกรอบนึงครับโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับ โดนเลือดกันสนุกเลยนะครับเพราะว่าเขาจะอยู่เป็นกระจกนะครับนี่ก็เป็นความน่ากลัวของ veres ในเกมที่เจอกับดาร์ฟเฮเลนคาฟินี่นะครับ และเกมนี้เราเจอสตาร์นะครับเราก็จะออกเป็นซับโลขึ้นมานะครับ ซึ่งซับโลเนี่ยมันสามารถใช้รับมือกับ ulti ของตัวเลนได้ด้วยนะ เดี๋ยวโจ๊กเกอร์ครับไปดื่มคาเฟนี่ครับ
Brains don't often use them.
โอ้ trade แลกกันเลือดเหลือนิดเดียวเองแต่ว่าถ้า
What a shame.
trade เราไม่ตายนี่ทางเขาได้เปรียบกว่านะครับเพราะเขาจะรีเลือดเรื่อยๆนะ แล้วนี่โจ๊กเกอร์โดนปิดแล้วนะครับน่าจะไม่รอดละเดี๋ยวเก็บคาเฟ่ท้ายกัน เรียบร้อยครับโจ๊กเกอร์ แต่ว่า helen ได้ kill โจ๊กเกอร์ไปนะครับ ก็ยังดีครับการเงินไปตกที่ helen แทน แล้วนี่ helen ที่ให้ตัวเลนอยู่นะครับน่าจะบุกตรงนี้ลำบากเดี๋ยวไปดักที่อื่นแทน เดี๋ยวเดินเปิดตำแหน่งตัวเลนนิดนึงนะครับ ตัวเลนนี่ไม่เข้า buff แดง เรียกเพื่อนมากัน โอ้เพื่อนไปเข้า buff ฟ้าแทนครับโอ้เยี่ยมอะไรอย่างงี้ โหตัวเลนนี่วิ่งไปเอา buff ฟ้านะครับแต่ก็ไม่ทันครับ ข้างล่างสามคนครับจำนวนคนเยอะไปหน่อยเราแยกมาอีกเลนนึงครับ ตัวเลนน่าจะมาเอานะถ้าไม่เอานี่เขาจนเลยนะครับ แล้วตรงกลางมี creep สามตัวครับเดี๋ยวรอตัวเลนโดดก่อนนะ
Smell.
ป่าครับได้เวลาแล้วครับโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปเวท buff แดงต่อเลยนะครับเล่นเอาเขาฟาร์มไม่ได้เลยนะอย่างนี้ <laughs> แล้วก็คาเฟนี่นี่เขาใช้รองเท้าเหล็กด้วยนะครับน่าจะเอามาแก้โจนะจะได้ไม่โดน damage ของโจมากเกินไปนะครับ ตรงนี้ creep ไม่มีครับ ตรงกลาง creep เข้าครับ ก็เดี๋ยวผมมาช่วยโจ๊กเกอร์นิดนึงแล้วกันเดี๋ยวบุกทางเลนบนมั่ง
I often have scarlet dreams that are full of blood.
อ้าวคาเฟ่ไปตรงกลางครับ เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะรีบๆเลย อ้าวแล้วเจอ helen ตรงนี้ครับถ้ากับว่าคาเฟ่อยู่คนเดียวครับเดี๋ยวผมหาเรื่องบวกเลย ulti ค่อยใช้ตอนเขาใกล้ตายนะตอนนี้เทรดต่อๆไปก่อนนะครับ โอ้โหไม่แตก แหมเสียดายจัดเลย แบบนี้ต้องรีเลือดแล้วครับไม่ไหวละ <laughs> แล้วก็ตอนนี้ทีมเรานี่เตรียมเอาป้อมกลางอยู่นะครับสามคนตรงกลางครับแล้วยีน่าเจอกับทางโอเมนครับ
Life.
บวกกันหนึ่งหนึ่งอยู่ ยีน่าน่าจะเสีย flicker ออกมานะครับ ตอนนี้เพื่อไปปิดทางโอเมนละ โอ้เรียบร้อยครับ แล้วตอนนี้เลนบนนี่โล่งเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับคลิปนิดนึงครับ
Our Dragon Lane Tower is
โอ้โหมี helen ด้วยครับงี้เข้าไม่ไหว damage ผมไม่ถึงครับ
Your tower has been destroyed.
ไม่กลับด้วยนะเนี่ย ต้องรอยีน่าครับต้องมียีน่าช่วยจ่าย damage แต่ว่าไม่ทันครับเข้าไปก่อน ได้อีก wave นึงครับ ไปเดี๋ยวเช็คมังกรด้วยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะกลับเข้ากลางกัน เขาฟนี่อยู่ L ซ้ายครับ โอ้ขยับไป L ขวาแล้วครับเจอโจ๊กเกอร์ตรงนี้ครับ โอ้แล้วโดนคาฟนี่ไล่ครับ วิ่งไปช่วยครับตรงนี้ เออโอ้โห ตามไม่ไม่ถึงครับ และตอนนี้เพื่อนเรามาเติมแล้วครับโอ้โหซาต้าบินมาครับขอสวนนิดนึงครับ ไปครับได้เวลาสวนเก่าแล้วครับทีมเขานี่หมดทุก skill แล้วนะ โอ้ปันนี่คิวยับเลยนะครับโอ้โห ไฟนี้ครับตายไปหมดสี่คนครับ ทีมเราไม่ตายสักตัวครับ
Excellent!
helen นี่ถ้าหากป่าโดนกวนที่เล่นยาวเรื่องเลยนะครับ เพราะว่าจะคอยแต่การ carry อย่างเดียวไม่ได้ละ
Life.
กลายว่าต้องเดินทั้ง map นะครับยิ่งถ้า helen เนี่ยเดินไปเดินมาในโอกาสเสี่ยงมันก็ยิ่งเยอะนะ โอ้แล้วเกือบได้ป้อมกลางครับตรงนี้แล้วก็คลิปจะเข้าครับ โอ้โจ๊กเกอร์ออกมาช้านิดนึงครับโอ้โหตัวเลยแช่แข็งครับเรียบร้อยเลยโจ๊กเกอร์ ด้านบนมีคลิปอยู่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปนิดนึงครับเผื่อเจอตัวเองครับ โอ้โหแต่ว่ามีคาเฟ่อยู่ครับโดนยากนิดนึงถอยดีกว่า โอเมนี่จะวิ่งตามเรานะครับ <laughs> และตอนนี้ดาร์กเกิดแล้วนะครับ แล้วตรงกลาง creep ดันเหลือตัวหนึ่งครับเดี๋ยวไปเคลียร์ก่อน
Are the dreams that are full of blood.
แล้วยีน่าเรียกให้ไปหาครับแล้วเจอคาเฟ่ตรงนี้ครับข้างล่างสองคนตรงกลางสองครับ เดี๋ยววิ่งไปปิดเลยครับแล้วเจอโอเมตรงนี้ครับโอเมอุตส่าห์มาดักเอาไว้ครับ แต่การไปดักลึกเกินไปครับ carry กับโลมเขาเข้าไม่ได้ครับ สลับไปสลับเหลี่ยมแล้วไล่กันต่อครับ โอ้โหช็อตนี้ครับเรียบร้อยเลยครับ ตายกันเกลือเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวไล่ตัวเลยนิดนึงครับอีกสามวิเมียนตีครับแต่ว่าไม่ทันครับ ตอนนี้ทางยีน่าไปเปิดทางดัสเยอร์ครับ ตอนนี้ก็ได้ทอยขึ้นมาแล้วนะครับเกมนี้ผมจะขึ้นทอยมาก่อนนะจะได้ไม่ต้องกลัว damage ของซาต้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวออตันเลื่อนมาเสริมด้วยอันนึง เจอโอเมนตรงนี้ครับซาต้าเดินตามมาเราโจ๊กเกอร์เล่นครับดักเอาไว้ โอเมมาแล้วครับโดดใส่เรื่องนี้ โหโอเมเสีย flicker ครับถ้าสองนี่เราเมทได้เยอะมากนะ <laughs> ซาต้าติดหินครับตรงนี้ แล้วก็ทางยีน่าคาเฟนี่ครับโอ้โหโดนไล่สองคนครับข้างบนครับ ปัสไฟขึ้นไปเติมแล้วนะครับเดี๋ยวเราเคลียร์กลางก่อน โอ้โหและยีน่าครับสองต่อหนึ่งก็ไหวครับเรียบร้อยเลย เดี๋ยวขึ้นไปต่อทางเลนบนนะครับเดี๋ยวไปเปิดแบบนิดนึงนะ ตรงกลางนี่ยิงทีเดียวน่าจะแตกแล้วนะครับ โอเมนอยู่ข้างบนครับตรงนี้
Fighting makes me feel
โอเคครับได้ครับป้อมกลางไหมครับ ตอนนี้เจอทั้งหมดสามคนครับเดี๋ยวเบลดัสเซียกันต่อครับตรงนี้โซนไว้ครับ พาตัวเรนเสียอันติละ โซนไว้ครับโซนไว้ ตอนนี้ทีมเขานี่ก็เร่งหาเงินขึ้นมานะครับตอนนี้เงินตัวเลนเป็นอันดับหนึ่งเลยนะเงิน ห้าพันสี่ร้อย นะครับ ทั้งหมดสองครับถ้าตรงนี้มีใครโผล่มานี่บวกได้เลยนะ โอ้ดักรอนิดนึงครับตรงนี้ ทางตัวเลนมีสี่สตันนะครับเดี๋ยวเปิดก่อนเลย โอ้โหโดดพอดีครับตรงนี้ รอบนี้จังหวะไม่เป๊ะเท่าไหร่ครับแต่ว่ายังรอดมาได้ครับแล้วซาต้าจากทางซ้ายครับโอ้โหเรียบร้อยเลย เติมอย่างสวยครับ และทางโจ๊กเกอร์ครับยังเทรนแรกกับทางคาฟารี่ไม่ได้ครับ ก็โชคดีนะที่แคลรี่เขาตายนะ <laughs> ก็กันป้อมง่ายหน่อยนะครับ แล้วยีน่านี่เจอกับโอเมนอีกแล้วนะครับโอ้โหแล้วทางโอเมนครับ ulti พลาดครับ ไปโดนทางยีน่าที่ใช้กาซีซีอยู่นะครับแล้วตรงกลางมีบวกครับโอ้โหตัวเลนเกือบแตกครับยีน่าเข้าต่อครับก็เรียบร้อยครับ โอ้โห เทกันไปครับหนึ่งต่อหนึ่งครับ แล้วโอเมนี่ flicker เกี่ยวทางยีน่าเลยนะครับแต่ว่าทางยีน่านี่รอดออกมาได้นะ อือจัดเลยนะครับ และตอนนี้ทางนี้หน้าเข้าไปเติมแล้วครับแล้วข้างล่างเขามีแค่สองครับเราตีอ้อมเข้าไปปิดเลย แล้วเลื่อนจอเลนไว้ครับแล้วโดมานี่ครับมันก็เรียบร้อยครับโอ้โหได้ไปสองครับ เราไปต่อทางเลนกลางครับเดี๋ยวเราจะขึ้นตัดลึกขึ้นมาช่วยทางเมดนะครับ โอ้โหและช็อตนี้ครับโจ๊กเกอร์หนึ่งหนึ่งแพ้เฉยเลยครับ <laughs> อันนี้เนี่ยทางโจ๊กเกอร์เนี่ยเงินตามคาเฟ่อยู่สองร้อยนะครับไม่ต่างกันมากแต่ว่าคาเฟ่นี่มีรองเท้าเหล็กนะครับแล้วก็มีดูดเลือดด้วยกันถึงสองชิ้นนะครับนั่นคือเอ่อทารอนนะครับแล้วก็มีดูดเลือดเล็กอันนึงนะครับก็ทำให้คาเฟ่นี่เนี่ย trade แลกกับโจ๊กเกอร์ได้นะครับ
Life is a
และหลังจาก fight ตะกี้นะครับทำให้ผมคิดว่าน่าจะต้องออก item ขึ้นมาเนี่ยเพื่อ สู้กับคาเฟนี่นะ ก็เลยเตรียมฟอยเก็บเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงว่าจะขึ้นตัดเลือดหรือจะเอาฟอยเก็บนะครับ เพราะของที่ใช้เนี่ยมันใช้คล้ายๆกันไงมันจะออกเป็น
Often have scarlet dreams
เออสับมือขึ้นมาก่อนนะครับ
full of blood.
แต่ยีน่าดักเอาไว้ครับ แล้วโดมาเอานี่ครับก็เรียบร้อยครับ ต่อที่ทางโอเมงครับ โอ้โหโคตรแรงเลย
Smell.
เดี๋ยวตรงนี้วับเลยแล้วกันนะครับ โอ้แล้วมีไฟต่อเนื่องครับ โอ้โห ลองโดดดูแล้วกันครับตรงนี้ โหเอาไม่ตายฮะ โอ้โหยังดีครับ มีลิเลียมคอยรับให้ครับ อันนี้เนี่ยเลื่อนแบบไปพร้อมกับกด ulti ด้วยก็ลำบากเรื่องนะครับ ผมก็เลยลองเป็นเปลี่ยนนิดนึงนะ ตรงที่ใช้เป็นมุมกล้องติดตามนะครับ แต่ก็ไม่ช่วยเลย นะ <laughs> ครับ คือแต่ก่อนมุมกล้องติดตามเนี่ยมันดีมากนะ อย่างเช่นใช้กับแก๊กนะครับ กดไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหเห็นแบบชัดเจนมากเลยนะครับ ไม่ต้องไปใช้นิ้วชี้ซ้ายในการเลื่อนแบบนะ ค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้มุมกล้องติดตามนี่เหมือนมันโดน nerf ไปนะ เอ้าแล้วจบเฉย <laughs> ทางโจ๊กเกอร์นี่กับเลียน่าเข้าไปตีป้อมครับแตกเลย <laughs> โอเคครับเกมนี้สนุกเรื่องครับ เรียกได้ว่าชนะเกือบทุก fight เลยนะครับ ก็ในส่วนของเวเลสนะครับ ก็ไอเทมเนี่ยถ้าหากเราเจอเวทหนักๆนะครับ อันนี้แนะนำให้ขึ้นทอยขึ้นมาก่อนนะครับ จะเล่นง่ายมากเลย แต่ว่าถ้าหากเป็นตัวกายภาพแรงๆอะไรพวกนี้เนี่ย ก็ขึ้น damage สวนก็ได้นะครับไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเป็นเวทนะขึ้นทอยก่อนจะดีมากเลยนะครับ จะเห็นผลได้เลยว่าเวเลสเนี่ยมันจะอึดขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็สามารถ tank ได้ damage ได้นะครับ เกมนี้ เอ็ม วี พี ก็เป็นของทางยีน่าไปนะครับโห damage โคตรเยอะเลยนะครับสามสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วก็ในส่วนของไอเทมในเกมนี้นะครับ ที่เราจะขึ้นก็ จะเป็น Frost Cape เพราะว่าทางคาเฟนี่เนี่ยเขาไม่ใช้รองเท้ากับซีซีนะครับ ถ้าเราใช้ Frost Cape เข้าไปเนี่ยคาเฟนี่จะเล่นยากขึ้นเยอะเลยนะครับ ไม่ต้องขึ้น Shield Bronze นะ ถ้าหากคาเฟนี่เขาใช้รองเท้าเหล็กนะครับ เล่นเป็น Frost Cape จะดีกว่านะทำให้เพื่อนของเราเนี่ยจ่าย damage ได้ดีขึ้นนะครับ เพราะว่ามันมี helen ที่เป็นตัวประกบอยู่แล้วที่เหลือเราก็ถมเข้าไปนะครับ แล้วก็ชุดสุดท้ายเนี่ยก็จะขึ้นไปดาบแดงเลยนะครับ เรียกได้ว่าโดดเข้าไปทีนึงเนี่ยเอาให้ตายเลยนะครับประมาณนั้นทำให้ทาง helen เนี่ยเขาฮิวไม่ทันประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!